สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองปลดล็อก frame rate เกม ROV ว่าจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate หรือเปล่ากับมือถือของ Xiaomi รุ่น POCO M เจ็ด นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับอัตรา refresh rate ของหน้าจอสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ แต่ ซี พี ยู จะใช้เป็น Snapdragon หกแปดห้า สี่ จี นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไหวไหม แล้วก็แรมหลักตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่หกกิกนะครับ เป็นตัวแรมหกกิกนะ อันนี้ผมก็เปิดขยายเพิ่มเติมอีกสองกิกนะครับ แต่รุ่นนี้ขยายได้สูงสุดถึงหกกิกนะ แต่ผมเปิดแค่สองกิกก่อนนะครับ แล้วก็ refresh rate ของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ refresh rate ของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมไปตั้งค่าไว้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ละกันนะครับ อันนี้ตั้งแล้วนะ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ครับ นี่ แล้วก็ต่อมานะครับ เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่าเวอร์ชัน โอ เอส นะครับ แตะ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 เลยนะครับ นี่ อันนี้เปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดที่เป็นอันนี้เพิ่มเติมไว้นะครับ เปิดอัตรา refresh rate ของหน้าจอให้เขาโชว์นะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ บางรุ่นจะมีให้เปิดนะครับ นี่แสดงอัตราการ refresh นะครับ อันนี้ผมเปิดไว้นะ ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เนี่ย มันอาจจะทำงานกับบางฟังก์ชันกับบางแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปที่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ไปที่เป็นกล่องเครื่องมือด้านข้างนะครับ อันนี้มาเปิดไว้ปุ่มลัดในเกมนะครับ จะเป็นเกมเทอร์โบ ต่อไปก็ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้า Wi-Fi แรงนะก็ต่อไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มี Wi-Fi ที่เป็นเราเตอร์นะครับ แนะนำให้ต่อจากที่เป็น Hotspot ของมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่ปล่อยมาแล้วกันนะครับ แล้วก็แอปที่ผมจะไปดาวน์โหลดนะครับ จะเป็นแอปเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปปลดล็อกไว้แล้วนะ จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ ดี เอ็น Turbo นะ กดติดตั้งไปได้เลยนะครับ ต่อมาอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ จะเป็นแอป Shizuku นะครับ ซึ่งใน Play Store เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่าไปแล้ว Shizuku นะครับ เวอร์ชันนี้นานหรือยัง โห ตั้งแต่ สิบ มีนาปี หกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่แล้วกันนะครับ ก็เข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะ Shizuku เอ พี เค นะครับ แล้วก็เลือกเอาเว็บไซต์ได้เลย เว็บไซต์ที่ผมแนะนำดาวน์โหลดเนี่ยจะเป็นของ Up to Down นะครับ แตะเข้าไปได้เลย แล้วก็แตะดาวน์โหลดครับ หาก่อน แล้วก็แตะดาวน์โหลดเลย เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดต่อไปครับ แล้วก็แตะเปิดครับ นี่แล้วก็แตะติดตั้ง อันนี้ เดี๋ยวปัดออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนปลดล็อกนะครับ ผมจะให้ดูเกม ROV ก่อนนะ ตอนนี้รุ่นนี้นะครับจะเปิดได้สูงสุดก็คือ หกสิบ frame rate เท่านั้น เดี๋ยวไปดูในการตั้งค่าครับ ตรงสนามรบ frame rate นะครับ จะอยู่ที่สูงก็คือ หกสิบ frame rate นะเนี่ยครับ แล้วก็ปิดแอปพลิเคชันไปได้เลย ปิดเกมไปเลยนะครับ เคลียร์เกมทิ้งไปเลยนะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเปิดแอปชิซุกุก่อนเลยนะครับ แตะเปิดแอปชิซุกุครับ แล้วก็แตะตรงคำว่าจับคู่ครับ แล้วก็แตะตัวเลือกการแจ้งเตือน แล้วก็เปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็แตะ back ครับ โอเค แล้วก็ไปตรงคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอปครับ ตรงนี้ไปหาตรงคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi ครับ แต่ถ้าเป็นของ Xiaomi นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น Poco Redmi อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แนะนำให้แตะเปิดตรงนี้ไว้จะดีนะครับ Sign in ที่เป็น Mi Account ก่อนนะ ถึงจะเปิดได้นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปที่ Sign in ละกันนะครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปตรงบัญชี Xiaomi นะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกอินไปได้เลยนะ ก็คือถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็สมัครไปได้เลย อันนี้ผมเคยสมัครแล้วนะ โอเคครับ แล้วก็ไปแอปชิซุกุอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ไปก่อนแล้วกัน อันนี้เดี๋ยวผมปิดแอปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้สับสนนะ แล้วก็เปิดแอปชิซุกุใหม่ครับ แล้วก็แตะจับคู่ครับ แล้วก็แตะตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาแอป เพราะว่าเราเปิดตรงตัวเลือกการแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มาเปิดตรงคำว่าการวินิจฉัย ยู เอส บี นะครับ เปิดไปเลยนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องใส่ซิมการ์ดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ใส่ซิมการ์ด ก็คือยังไม่ได้ใส่อะไรหลายๆอย่างเลย ตอนนี้ใส่ซิมการ์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แตะถัดไปได้เลย แล้วก็แตะยอมรับนะครับ สรุปแล้วนะครับ การที่เราจะเปิดวินิจฉัย ยู เอส บี ได้เนี่ย เราก็ต้องใส่ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็สมัครที่เป็น Mi Account ด้วยนะ แล้วเราก็ไปตรงคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่องผ่าน Wi-Fi ครับ แล้วก็แตะเปิดได้เลย แล้วก็แตะตกลงครับ แล้วก็แตะจับคู่ด้วยรหัสจับคู่ครับ นี่แล้วก็แตะลงมานะครับ แล้วก็ป้อนไปเลย อันนี้แตะรอไปก่อน แล้วก็ป้อนรหัสจับคู่ครับ โอเค แล้วก็แตะตรงนี้ครับ จับคู่สำเร็จนะครับ แล้วก็แตะ back ครับ แล้วก็ back ไปได้เลย แล้วก็แตะเริ่มได้เลยนะครับ อันนี้รอดูว่าจะเริ่มได้ไหม โอเค เริ่มได้แล้วนะครับ แล้วก็แตะไปตรงคำว่าอนุญาตแล้วศูนย์แอปครับ แล้วก็แตะเปิดตรง ดี เอ็น Turbo ครับ นี่ แล้วก็ back ครับ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเปิดที่เป็นตัวแอป ดี เอ็น Turbo นะครับ ในการปลดล็อกนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แตะตรงใช้ชิซุกุนะครับ อันนี้เลือกประเทศไทยแล้วกัน แล้วก็แตะอนุญาตครับ แล้วก็อัปเดตครับ นี่ รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็แตะด้านบนครับ นี่ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกกลางๆไว้แล้วกันนะครับ เลือกกลางๆไว้แล้วกันนะครับ อันนี้เราจะทำการอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้ผมเลือกที่เป็นอุปกรณ์ขนาดกลางนะครับ นี่ติ๊กแล้วก็ฉันรู้นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงปลดล็อกนะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ แล้วก็แตะ unlock ได้เลย ดูโฆษณาเข้าไปก่อนนะครับ โอเค แตะกากบาทออกไปครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหม เดี๋ยวกด back ครับ ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ปลดล็อกแค่ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แค่นั้นเองนะครับ หรือ เก้าสิบ frame rate นะ อย่าไปปลดล็อกอย่างอื่นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตรวจจับได้ไวนะครับ เราอาจจะโดนแบนได้นะ แต่ถ้าปลดล็อกไปแล้วนะครับ เกิดปัญหาหรือต่างๆเนี่ย เราก็แตะตรงที่เป็นแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ แตะตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดทั้งหมดไหม เราก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ว่ามันมีปัญหาตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็แตะไปได้เลย แต่ถ้าปลดล็อกไปแล้วไม่ชอบนะครับ มันก็จะมีที่เป็นลบมอสตรงนี้นะครับ แล้วเราก็แตะลบ แล้วก็ลบทั้งหมดเลยก็ได้ หรือลบทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรอันนี้เฉพาะที่เราปลดล็อกนะครับ ไม่ใช่ทรัพยากรทั้งหมดนะ ทรัพยากรที่เราปลดล็อกเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าเขามีขึ้นให้ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate หรือเปล่านะครับ มาดูกัน เฮ้ย ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ <laughs> เมื่อกี้เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เลย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่มประสิทธิภาพแล้วกันนะครับ บางทีปลดล็อกมาแล้วเนี่ย มันอาจจะติดตรงการโหลดเกมนะครับ เราก็ไปลบแล้วก็ปลดล็อกใหม่นะ เดี๋ยวยกเลิกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงการตั้งค่าก่อนนะครับ ตรงสนามรบ โอ้โห ไม่ใช่ว่าเปิดได้สูงมากแล้วจะเล่นได้นะครับ ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ เราก็ต้องลงเล่นก่อนนะครับ ว่าจะได้ไหม อันนี้ เดี๋ยวผมจะทดลองในที่เป็นตัวฮีโร่ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าลงแรงมันอาจจะนานหน่อย ได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นขณะที่เราเล่นเกมนะ เราก็ต้องมาที่สนามรบ แล้วก็เลื่อนไปต่ำสุด แล้วก็เลื่อนมาที่สูงมากนะครับ อืม โอเค อันนี้ frame rate ก็แกว่งหน่อยนะ เห็นไหม อาจจะเป็นเนื่องด้วยจาก ซี พี ยู นะครับ ที่ไม่ได้แรงอะไรมาก แล้วก็สเปคอย่างอื่นซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ก็จริงแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้นิ่ง แต่ภาพก็พอได้นะครับ ดู ก็ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ขนาดยังไม่ได้ลงแรงนะ อันนี้ผมมาทดลองปลดล็อกให้ดูเฉยๆนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยรุ่นแบบว่าราคาไม่ได้สูงนะครับ เวลาที่เล่นเกมแล้วเนี่ยภาพจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ตอนบวกกันเป็นไง ตกมาที่ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ก็ถือว่าดีกว่า หกสิบ frame rate อยู่นะ นี่ครับ สังเกตนะตรงบริเวณที่เราเปิดที่เป็นแสดงอัตราการ refresh นะครับขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ด้วย โอ้โห นี่ นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ดูภาพรอบๆก่อนว่าเป็นไงบ้าง เออลืมเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเปิดอย่างอื่นเพิ่มเติม โหอันนี้ผมก็ เปิดที่เป็นพวกเอฟเฟกต์หมอกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มาดูกันว่าจะไหวไหม กราฟิก Adreno หกหนึ่งศูนย์ นะครับ โหมีตกมา เจ็ดสิบแปดสิบ ด้วย แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลงแรงเนี่ยจะหนักกว่านี้ เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ขนาดแค่ทดลองเนี่ยยังขนาดนี้เลย แต่ถ้าทำได้นะครับก็ถือว่า ดีกว่าที่เป็น หกสิบ frame rate หน่อยนะครับ เนี่ย รุ่นนี้ก็ทัชใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้แย่อะไรมาก ผมก็มา test ให้ประมาณนี้นะครับ เผื่อเป็นแนวทางเผื่อใครแบบว่า งบจำกัดอยากซื้อเอาไปปลดล็อกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ นี่ โอเคครับประมาณนี้นะครับ